แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจพิจารณาขายแจ็ค กรีลิชกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอที่น่าพอใจยื่นเข้ามา ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอที่ส่งถึงกรีลิชในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่สโมสรกำลังพิจารณาขายชนิดที่สร้างความประหลาดใจไม่น้อย รายงานระบุว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมชาวสเปนยังไม่เชื่อมั่นในตัวกรีลิชอย่างเต็มที่ แม้ฤดูกาลที่แล้วประสบความสำเร็จคว้า 3 แชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกันมา แต่ยังคงมองว่าไม่ใช่ตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ หลังจากลงเล่นเกมใหญ่ในฤดูกาลนี้แต่ฟอร์มการเล่นแค่ประคองตัว แม้ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะขายกรีลิชในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ แต่กองกลางวัย 28 ปีถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่สโมสรจะพิจารณาทุกข้อเสนอ และการขายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอที่น่าพอใจเท่านั้น สำหรับกรีลิชย้ายจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ค่าตัวมหาศาล 100 ล้านปอนด์ โดยฤดูกาลนี้ผลงานตกลงไปเยอะ จาก 33 เกมที่ลงเล่นรวมทุกรายการเป็นการลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียง 9 เกมเท่านั้น มีเพียง 3 ประตูกับ 3 แอสซิสต์รวมทุกรายการ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ